สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูนุชนะคะ ในคณิตศาสตร์ครูนุชนะคะ วันนี้ครูนุชเตรียม EP 8 นะคะ มาให้พวกเราลองฝึกทำดูนะคะ โจทย์วันนี้นะคะก็คือ 14 ยกกำลัง2ล็อก5ฐาน 14 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำด้วยกันนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับสมบัติล็อกอยู่ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูนุชเขียนสูตรให้ดูนะคะ A ยกกำลังล็อก B ฐาน A นะคะ จะมีค่าเท่ากับ B เสมอ นักเรียนจำได้ไหมคะ สูตรข้อนี้นะคะ สมบัติข้อนี้นะคะ คล้ายๆกับโจทย์ที่เราเอามาวันนี้เลยนะคะ ก็คือตัว A ของเรานะคะ ก็เหมือนเลข 14 ถูกต้องไหมคะ ส่วนตัว B ของเราคล้ายๆกับเลข 5 นะคะ แต่ในสูตรข้อนี้ข้างหน้าล็อกเป็นเลข 1 นะคะ ซึ่งเราไม่เขียน แต่มันเป็นเลข 1 นะคะ ส่วนโจทย์ที่เราเอามาเป็นเลข 2 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะใช้สูตรข้อนี้นะคะ นักเรียนจะต้องทำ2เนี่ยค่ะ ให้เป็นเลขชี้กำลังของ 5 โดยสมบัติของล็อกก็ทำได้นะคะ ย้ายตัวเลขข้างอยู่หน้าล็อกไปเป็นเลขชี้กำลังนะคะเราลองมาทำด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็จะได้ว่า 14 ยกกำลังล็อก 5 ยกกำลัง 2 ฐาน 14 โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นล็อก 5 ยกกำลัง 2 นะคะนักเรียน เพราะว่าเลข 2 ตัวนี้นะคะ สามารถย้ายขึ้นมาเป็นเลขชี้กำลังของ 5 ได้ตามสมบัติล็อกนะคะ จากนั้นเราก็ทำต่อนะคะ ก็เป็น 14 ล็อก 5 กำลัง 2 ก็เป็น 25 นะคะ 5 คูณกัน 2 ตัวได้ 25 นะคะ แล้วก็ฐาน 14 จากนั้นเรามาลองสังเกตสูตรนะคะ ที่ครูนุชเขียนให้ดู เพราะฉะนั้น A ของเราก็จะมีค่าเหมือน 14 ตัวนี้นะคะ ต่อไปนี้ B ของเราก็จะเหมือน 25 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะคะ จะมีค่าเท่ากับ B ซึ่งมีค่าเท่ากับ 25 นั่นเอง โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ตอบได้เลยค่ะ ตอบ 25 ค่ะ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆลองเอาไปฝึกทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูนุชไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ